ละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำ เท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง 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 ให้แกงตัวละครมาร์คแล้วไม่ทำ เท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด ขอท้าคนที่มีตัวละครมาร์คของตัวเอง ให้แกงตัวละครมาร์คของตัวเอง ใครที่มีมาร์คแล้วไม่ทำ เท่ากับว่าคนนั้นขี้ขลาด